ผมโคตรเซ็งเลยหาผมแก่แล้วไม่อยากจะพูดแต่ต้องพูดงานการนี้แม่งนี่หาคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายกูต้องพูดอยู่ดี ไอ้ห่าแม่งไอ้ไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์เนี่ย โอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน้า เพื่อด่านหน้า หมอพยาบาล กู้ชีพกู้ภัยผู้ส่งคนป่วย ส่งศพ สัปเหร่อ พระที่เป็นสัปเหร่อ ด่านหน้าของจริงทั้งนั้น และคน เก็บขยะติดเชื้อ และอื่นๆที่มากมายที่ช่วยด่านหน้าของจริง แต่ ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ห่าล้านกว่าไม่ได้ไม่ถึงแม่งโคตรงงเลยว่ามึงเอาไปใช้อะไร ไอ้ห่า มึงเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ด่านหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องเลย ชิบหายเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่รู้จักสำนึกเหี้ยอะไรเลยไอ้คนรับฉีดไอ้คนที่เอาไปให้ก็เหี้ยไอ้คนที่เอาแม่งรับมาฉีดโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นด่านหน้า มึงก็เหี้ย นี่ผมไม่อยากบอกเลยว่าคนไทยเรามีนิสัยแบบนี้ ผมไม่ได้อยากพูดว่าเป็นคนไทยทั้งหมด แต่แม่งมีคนไทยเยอะมากที่เป็นอย่างนี้ที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว คดโกงบ้านเมือง อันนี้ถือเป็นการคดโกง บ้านเมือง นี่คือความคดโกงหนึ่งไอ้คนไปเอามาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอาไปให้โคตรเหง้าของมึงเอาไปให้หมู่คณะของมึงนี่มึงก็เหี้ยแล้ว ไอ้คนที่รับ วัคซีนมึงก็เหี้ย มึงก็ชั่วสำนึกมึงไม่มีเข้าใจคำว่าสำนึกไปอีกห้าเหมือนกู ไอ้อาจารย์แม่งทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองเอาไฟเซอร์ไปฉีดให้อาจารย์กูบอกส้นตีน กูไม่มีวันฉีด ยังไงให้กูตายกูก็ไม่ฉีด ไอ้ห่ามึงรู้ไหม กูมีสำนึกมึงเข้าใจไหมคนไทยเราต้องมีสำนึกแบบนี้ ว่าด่านหน้าก็คือด่านหน้าเราไปให้ด่านหน้าทั้งหมดไม่ใช่เอาไปให้คนที่มึงรู้จักคนที่มึงรักคนที่มึงชื่นชมของมึง บริวารมึง และมึงไม่ควรฉีดไอ้ห่าต่อให้ผู้ใหญ่เอามาให้มึงมึงต้องไม่ฉีดมึงต้องมีสำนึกไอ้จิบหาย มึงต้องมีสำนึกบ้านเมืองเราแม่งไม่เจริญก็เพราะมึงไร้สำนึก